เราจะพาไปดูอีกหนึ่งปัญหาหรือว่าอีกหนึ่งอุปสรรคนะครับที่เกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะเกษตรกรชาวสวนปาล์มนะครับซึ่งตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราพูดถึงในแง่ของเกษตรกรมักจะได้รับปัญหากับราคาสินค้า
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถูกลง โดยเฉพาะขี้ยางนี่ราคาถูกมาก
ถูกมากเลยนะคะตอนนี้
นะครับผมและก็อีกหนึ่งปัญหาจะประสบก็คือคนขโมยแล้วก็ไปขาย
ถูกต้องค่ะเป็นปัญหาใหญ่เลยใช
อันนี้ถือว่าเป็นปัญหาหลัก ปัญหาใหญ่นะฮะคุณผู้ชมครับ
่ ปัญหาใหญ่
ซึ่งด้วยเหตุนี้เนี่ยครับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็พยายามที่จะหาหนทางในการที่จะแก้ปัญหาดังกล่าว ในส่วนของที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับคุณผู้ชมที่นี่ประสบปัญหากับ ชาวสวนปาล์มนะครับผมปลูกปาล์มแล้วก็มีคนไปเอาลูกปาล์มแล้วก็ไปขายนะครับผมก็เรียกได้ว่าก็คนขโมยไปขายนั่นเองครับด้วยเหตุนี้นะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองก็ได้มีการลงพื้นที่ตรวจที่ลานเทปาล์มนะครับเพื่อที่จะติดตามและก็สกัดกลุ่มมิจฉาชีพลักลอบขโมยตัดปาล์มไปขายนะครับโดยหลังจากที่ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ออกประกาศเรื่องการยืนยันตัวตนในการจำหน่ายปาล์มน้ำมันจุดแรกก็คือนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ได้เดินทางไปที่หนองจอกปาล์มตำบลท่าสะท้อนอำเภอพูนพินพบว่าที่ผ่านมานะครับเกษตรกรที่นำปาล์มมาขายก็จะเป็นคนที่รู้จักกันเองอยู่แล้วนะครับเพราะส่วนใหญ่นะครับคนในพื้นที่ใกล้เคียงจึงไม่ค่อยพบปัญหาที่ลักลอบตัดปาล์มแล้วนำมาขายที่ดังกล่าวนี้นะครับแต่หากว่ามีคนแปลกหน้าก็จะตรวจสอบเพื่อความชัดเจนจากนั้นนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้เดินทางไปต่อที่บริษัททักษิณปาล์มจำกัดเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มครบวงจรนะครับที่ปกติจะรับซื้อปาล์มเป็นจำนวนมากที่ผ่านมานะครับทางบริษัทก็มีระบบยืนยันตัวตนหรือว่ายืนยันบุคคลอยู่แล้วแต่การออกประกาศดังกล่าวนี้นะครับทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ช่วยปิดช่องทางว่างมิจฉาชีพจะแอบนำปาล์มนำมาขายนั่นเองครับต่อไปนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้ลงยังพื้นที่ลานเทเหรียญปาล์มทองได้มีการนำประกาศของจังหวัดมาติดด้านหน้าจุดรับซื้อปาล์มเช่นเดียวกันโดยเกษตรกรให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับที่สำคัญเมื่อออกใบเสร็จแล้วจะมีการระบุรายละเอียดเลขท้าเลขทะเบียนรถชื่อเกษตรกรไว้ด้วย
ค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้ขอบคุณผู้ประกอบการทั้ง3แห่งที่ปฏิบัติตามมาตรการที่ทางจังหวัดกำหนดไว้พร้อมขอให้ช่วยเป็นหูเป็นตาเพราะปัญหาการลักลอบตัดปาล์มสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามนะครับก็เชื่อว่าหากเจ้าหน้าที่ลานเทและผู้ประกอบการทุกแห่งให้ความร่วมมือจะทำให้ปัญหาดังกล่าวนี้สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วครับ